อย่างที่บอกว่าตอนนี้นอกจากเรื่องของวิกฤตของโควิด -19 แล้วเรื่องของเลือดก็ยังวิกฤตเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคลังเลือดของเราขาดแคลนมากจริงๆค่ะแต่ว่าเป็นที่น่าชื่นใจมากๆเมื่อคนบันเทิงหลายคนเลยค่ะออกมาร่วมแคมเปญ
ใช่ครับ
Blood Challenge นะคะด้วยการไปบริจาคสู้โควิดกันนะคะนอกจากเครื่องไม้เครื่องมือแพทย์นะคะรวมถึงบุคลากรทางด่านหน้าแล้วอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆสำหรับการช่วยผู้ป่วยโควิด -19 ก็คือเลือดค่ะซึ่งตอนนี้สถานการณ์เลือดในคลังที่สภากาชาดไทยเข้าขั้นวิกฤตแล้วนะคะขาดแคลนทุกกรุ๊ปเลยจนต้องมีแคมเปญ #Bloodchallenge นะคะออกมาให้ทุกคนเนี่ยที่สุขภาพดีนะคะมาร่วมการบริจาคเลือดเพื่อฝ่าวิกฤตค่ะอย่างเกรทวรินทร์ค่ะเมื่อวานนี้ก็ได้แท็กทีมชวนน้องชายอย่างน้องเจมส์จิรายุเนี่ยนะคะไปบริจาคเลือดกันที่สภากาชาดไทยโดยครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นการบริจาคเลือดครั้งที่3ของเกรทแต่เป็นการบริจาคเลือดครั้งแรกในชีวิตของหนุ่มเจมส์ค่ะบอกเลยว่าเอาชนะความกลัวเข็มได้จริงๆนะคะเพื่อจะช่วยผู้ป่วยจนแฟนๆเนี่ยชื่นชมบอกว่านอกจากจะหล่อแล้วยังใจบุญอีกด้วยล่ะค่ะ
จริงนะฮะนอกจากนั้นนี่มีพี่แอน ทองประสมครับที่ก็เดินทางไปบริจาคเลือดนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ร่วมรณรงค์ในหลายโครงการครับและเดินทางไปบริจาคโลหิตอยู่เป็นประจำนะฮะนอกจากนั้นที่มากันเป็นคู่ก็จะมีพี่หมากพี่คิมเบอร์ลี่นี่ไปเป็นคู่เลยนะฮะรวมถึงคู่คุณมิ้นท์ชลิดาครับและภูผาเตชะนรงค์นะฮะที่ควงคู่ก็ไปทำความดีครับร่วมบริจาคเลือดนะฮะแถมยังโพสต์เชิญชวนติด
ครับ
#Bloodchallenge นะฮะให้แฟนๆมาช่วยกันบริจาคเลือดกันเยอะๆนะฮะนอกจากนี้ก็ยังมีออกัสวชิรวิทย์ครับไบรท์รพีพงศ์นะฮะมิ้นท์นวินดานะฮะก็สละเวลาไปบริจาคเลือดที่สภากาชาดไทยนะฮะในยามวิกฤตแบบนี้ครับ
ครับแล้วก็ความดีแบบนี้นะฮะไม่ใช่แค่ดาราที่ทำได้นะครับ
ค่ะ
เราทุกคนก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับเพียงแค่ร่วมส่งต่อบุญผ่านโซเชียลของตัวเองนะครับด้วยการโพสต์รูปภาพพร้อมข้อความว่า Blood Challenge อย่าลืมติด #Blood Challenge ด้วยนะครับจากนั้นนะครับก็แท็กไปชวนครอบครัวเพื่อนๆหรือคนรู้จักให้มาร่วมแคมเปญอีก3คนนะฮะใครที่ถูกเชิญไปนะครับถ้าสุขภาพดีนะฮะก็ออกไปบริจาคเลือดกันได้แต่ถ้าใครร่างกายไม่พร้อมนะครับเพียงแค่บอกต่อก็ถือว่าได้ช่วยแล้วเพราะอย่างที่บอกนะฮะว่าตอนนี้สถานการณ์เข้าขั้นวิกฤตแล้วจริงๆครับ
นอกจากที่สภากาชาดไทยแล้วนะคะที่ศูนย์รับบริจาคเลือดที่ศิริราชก็ขาดแคลนเลือดอย่างหนักเหมือนกันค่ะจึงขอเชิญชวนคนออกมาบริจาคเลือดกันเยอะๆนะคะและเพื่อความสะดวกและก็ลดความแออัดนะคะทางศูนย์ก็จึงฝากมาบอกว่าใครที่อยากจะมาบริจาคเลือดเนี่ยก็ให้ทำการนัดหมายผ่านแอปพลิเคชันค่ะศิริราช Connect ก่อนนะคะโดยท่านก็ไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันศิริราช Connect ได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS เลยแล้วก็เลือกไปที่เมนูนัดหมายบริจาคเลือดพร้อมกับการทำประเมินความเสี่ยงแล้วก็ประเมินคุณสมบัติของผู้บริจาคเลือดนะคะเมื่อผ่านเกณฑ์แล้วเนี่ยก็ให้กรอกข้อมูลส่วนบุคคลนะคะเลือกวันเวลานัดหมายที่จะเข้ามาบริจาคจากนั้นก็ตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลค่ะแล้วก็นำใบนัดเนี่ยไปแสดงต่อเจ้าหน้าที่ในวันนัดหมายได้เลยโดยไม่ต้องการทำกรอกโทษทีค่ะโดยไม่ต้องกรอกเอกสารเพื่อประเมินความเสี่ยงซ้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเองค่ะ